สวัสดีครับ สวัสดีกับพี่ๆนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับเราช่อง i บอม Channel นะครับ สำหรับทริปนี้ครับเป็นทริปตกปลาใกล้ๆบ้านครับนะ ใกล้บ้านมากครับ ห่างจากบ้านมาเขื่อนก็ประมาณ10 กิโลนะครับ ปกติคือเราจะลุยที่เขื่อนป่าสักกันตลอดนะครับทริปนี้ก็มีโอกาสคือมาตกใกล้ๆบ้าน สัก นิดนึง <laughs> ครับ เขื่อนนี่ครับเป็นเขื่อนอยู่ในอำเภอปากช่องนะครับตอนนี้ก็มีน้าๆหลาย ๆ ท่านนะครับ ได้มา ลองพิสูจน์กันแล้วนะครับ ที่เขื่อนลำตะคองนะครับ ครับนะ ทริปนี้ครับเราจะมา test หมายนะครับ แล้วก็ test เหยื่อครับ ปกติเนี่ยคือเราจะใช้เหยื่อเนี่ย ตกที่เขื่อนป่าสักกันตลอดนะครับ แต่เราจะมาลองหมายใกล้ ๆ บ้านนะครับ ว่าเหยื่อของเราเนี่ยจะใช้ได้ผลกับ เขื่อนนี้หรือเปล่านะครับ นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับนะก่อนอื่นเราไปหา เสบียงสำหรับวันนี้กันก่อนนะครับ แล้วก็มื้อเช้านะครับนะกับตลาดสดมิตรภาพนะครับบ้านเรานะครับ เดี๋ยวเราไปลุย ซื้อของกันก่อนนะครับนะเดี๋ยวเราค่อยไปลุยที่เขื่อนกันครับ ไปเลยครับ ครับตอนนี้ก็ได้ของครบแล้วครับนะ นี่ บ้านเราได้เวลาลุยกันครับ ไป ได้เวลาออกเดินทางกันแล้วครับนะไปกันเลยครับ ครับเดี๋ยวมาหาทางลงครับนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตรงนู้นก็เป็นที่ลงเนาะเดี๋ยวเราไปดูลงตรงนี้ก่อนดีกว่า ว่าตรงนู้นจะมีทางลงไปหรือเปล่านะ มันบอกว่าลงตรงหลังวัดได้ใช่ไหม
อืม
เราไปดูก่อน
เข้าวัดเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม โอ้ยเรียนหลวงพ่อหล่น
เนี่ยของมันนี่ห่าง
เป็นไรไหม
สั่นจ นร่วงแล้วหนูพ่อ
อืม เราไปตกตรงไหนตรงนู้นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องดูว่าตรงไหนน้ำมันนั่น นู่น ตรงนู่นดีกว่า
อืม
ตรงน้ำมันตื้น
อืม
เขาลงอวนลงอะไรกัน
อืม คนก็จะตกเยอะๆเยอะเหมือนกัน
อันนี้เขาเรียกหมายเขาน้อยนะครับ
เดี๋ยวเราจะลองดูกันก่อนเนาะ
เดี๋ยวเรามาลองดูหมายนี้ก่อนนะครับว่า มัน จะเป็นยังไงนะครับ
โอ้ขอลงไปตกครึ่งตัวเลยพี่บอม
โอ้ ลงข่ายแล้ววะหรือตกอะไรนะตีกระสูบวะ
ตก ตกอะไรอ่ะมันลึกไหมอ่ะน้ำอ่ะมันลึกมันยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ลองดูเนาะ
ตรงนี้ก็น้ำมันก็ ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับตื้นๆ
เฮ้ย อืม
เราดูข้างหน้า ไม่ได้หรอ
นี่เขายังไปกันได้ไหมเราจะไปไม่ได้ คนตกปลา
ลุยให้สุดครับ
อะไรวะ พี่บอลจะไปตรงไหนเนี่ย
ไปข้างในนี่ไง
ข้างในตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกันครับนะ ตอนนี้ครับเราถึงหมาย ที่เราจะลงแล้วนะครับถึงหมายที่เรามาลงแล้วนะฮะ ตอนนี้เราผสมเหยื่อก่อนนะครับ เหยื่อที่เราใช้นะครับ อันนี้หมักมา บ่มมา5 โลนะครับ เป็นเหยื่อที่เราบ่มแล้วนะครับ เป็นลำมะปิดนะครับแล้วก็เราจะมาแต่ง หน้าเหยื่อ โดยใช้ หัวตาลนะครับหัวตาลแล้วก็ไผ่เขียวนะครับ จะมาแต่งหน้าเหยื่อนิดนึงนะครับ เพื่อเรามาเทสดูว่า ตรงจุดตรงนี้นะครับที่เราลงเนี่ย มันจะพอใช้ได้ กับ ที่นี่หรือเปล่านะครับ
ปิดเลย
เดี๋ยวเราจะลองดูก่อนนะครับนะลองเทลงไปสักประมาณโลนึงก่อนนะครับแล้วก็ หัวตาล สักหยิบมือหนึ่งแล้วก็ไผ่เขียวก็หยิบมือหนึ่งเหมือนกันนะครับลองดูก่อนนะครับ
เอา
นี่ก็เป็นหัวตาลนะครับที่เราทำไว้แล้วนะครับ แล้วก็ไผ่เขียวนะครับหยิบมือหนึ่ง ของยี่ห้ออะไรก็ได้ครับนะ ขอเป็น
ใส่เขียว
หัวเชื้อไผ่เขียวนะครับ หอม <laughs> ประมาณแค่นี้นะครับ พอ ไม่มีมีดหรอ ได้แล้วครับนะ ปลารับแขกครับ ประจำถิ่นก็กระมังนะครับ ไหนก็โอเคอยู่นะ สวยอยู่นะ เดี๋ยวรถใหม่ครับนะ ตะเพียนครับแต้ม2มาแล้วครับ ตะเพียนครับตะเพียน มาแล้วครับนะ ตะเพียนครับ
เข้ามาเลย
มีไซส์ขึ้นครับ นี่ตะเพียนมีไซส์ขึ้นเลยครับนะ
โอเค
น่าจะใช้ประมาณ4 ขีด นะครับพอได้ลุ้นครับพอได้ลุ้น
โอ้
ครับนะ
อุ้ยไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก
ก็ตัวก็โอ้โหเกือบหลุดเหมือนกันนะนี่
ฮะ
เกือบหลุดเกือบหลุด
ก็มันดึงตั้งนานแล้ว
กำมัง
เออ
ไซส์ใหญ่ครับนะ
เออมันจะตัวเท่านี้แหละ
นี่
ที่ได้เมื่อวาน
ครับกำมังคลองไผ่นะครับหรือกำตะคอนะครับดูไซส์ครับ ครับนะ ตอนนี้เราก็ทำการเก็บเบ็ดเรียบร้อยนะครับเราได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับนะ ครับก็ถือว่าโอเคนะครับหมายธรรมชาตินะครับหมายลำตะคองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานโดยรวมนะครับวันนี้ว่าเรา ได้ตัวมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ว่า คือลำตะคองนะครับปลากระมังปลาตะเพียนก็ไซส์สวยเหมือนกันนะครับไซส์ใหญ่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันเลยครับนะ
Give it to me like. I love you.
ครับเป็นหมายธรรมชาติครับนะ ปลาตะเพียนกับปลากระมังก็มีไซส์สวยๆนะครับ นี่ครับนี่เป็นปลากระมังนะครับ ไซส์สวยเหมือนกัน นะ ก็ถือว่า โอเคนะครับ หมายธรรมชาติ เป็นหมายที่ไม่ได้อ่อยนะครับเป็นหมายตกธรรมชาติเลยครับก็ถือว่าใช้ได้ครับ เหยื่อที่เราใช้กับที่เขื่อนป่าสักก็ถือว่าโอเคนะครับ ครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง i บอม Channel นะครับช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเรามาลา คลิปนี้ด้วยบรรยากาศ ลำตะคองนะครับสวยๆครับกับเขาเยเที่ยงนี่ครับก็เป็นเขื่อน ลำตะคอง วิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับนะ